นี่ต้มปลาแล้วเด้อ
พี่น้องเอ้ย
เบิดไข่น่ะเนาะ
นี่ค่ะเลือกแล้วค่ะเลือกแล้วนี่ไข่
เริ่มสิเบิดไข่แล้วเด้กัน
อันนี้แม่เป้ง
แม่นไปเทใส่ต้นไม้ไว้
อันนี้แม่มันตัวนี้บ่ตายเด้อค่ะเฮาไปเทใส่กกใหม่ไว้มันไข่ต่อจะจักหน่อยมันก็ฝืนขึ้นมาเด้อค่ะนี่เด้อ นี่ อันนี้เราไป
ต้มใส่ปลาเนาะหอมเนาะ
ใส่ต้นไม้
ต้มใส่ปลา
แม่เป้งว่านั่นบ่แบบจังซี่ละ
วิถีอีสานบ้านนอก หากินตามธรรมชาติ ไข่มดแรงไข่มดแรง นี่ สวัสดีค่ะ มือนี้สิพามาแย่ไข่มดแดงนะจ้า <laughs>
สวัสดีสวัสดีตรงมือ ไข่มดแดงได้จ้า
ผลผู้เพิ่นแย่ มืออาชีพมาแล้วนี่
มันเก่งจัง
ปั๊บ
ไข่มดแดงบ่จ้า อืม
โอ้
เจ้าก็ว่าคือบ่ก้อยให้น้ำแน่ติ
เต็มโคแท้ๆแล้วมันนี่ สวยงาม
ยังบ่น้อง นี่นี่ก็มา
สวยงามไข่มดแดงของแซ่บอีสาน ของสันสูง มันเป็นธรรมดา อาหารสันสูงนะเนี่ย มันก็สิเป็นห้างอยู่ทั้งกงใหม่นะคะ รังมดแดงนี่ ทีมงาน
ตาขานี่มันจังว่าได้ขนาดได้เลย จึงว่ามันนี่
นี่นะคะ
จะตายเอาตอนกูลงได้
น้องหมู่บ้าน น้องแวงซิตี้นะคะ
แม่มานอนห้องอดนอน
นี่บ่ มึงจะทายเอาตอนกูลงเด้อ
<laughs>
ขายหน้าขายตาเด้อ
พี่มาเบียงข้างสิ
นี่ก็กองเชียร์คือขวดน้ำก็บอกม่วง <laughs> ผู้หนึ่งก็ถือเมสาวก็กระตา
ทุ
ผู้หนึ่งก็ถือกระคู่
โอ้ยบ่ถือกกระตาดอกงูขึ้นอีกเนี่ยกระตา อือ
พูดอะ
ย่วยย่วยลง โคนโคนโคนกระตาอยู่ไสล่ะคือบ่ถือ
เออมันก็จะถืออยู่นี่ล่ะ ให้ถือให้บ้อนนี่ล่ะ
โอ้ยดิดดิด ดิด
ดีดดงโอ้บ่ฮันเบิดบ่ฮันเบิด
ดีดง ดีดง
โอ้ยบ่ถึกบ่ถึก
บ่ถือกระตาจังเม็ดได้เด้นี่
มาถือเร็วก็ห่วงกับตากับปีนไปห่วงกับตา
โอ้ ย บ่ถึกบ่ถึก
เอาเคาะจิ้มบดเลย
นี่มันถิ่มก่อน
หลายหลาย
หลายหลาย
บ่ได้เรื่องเลยตั้งนี่
เอาเมียถิ่มหมดแล้วคุณ
อึบ
เอาคนเมียยากเนาะ
ซองเบิ่งมัน หลายบ่ ไปคำหนึ่งพอดี
คำหนึ่ง ตาวก็กับตากับว่าไปนะ
คำละเศร้าบาทพอเด้ว่าธรรมดา
โอ้ยเนี่ย
<laughs> ขวมกระทาขวม
หัวเวียจะตะวุ้กูเส้นกับตากับตาไอ้เสา
<laughs> คือว่าหมาน
กูหัวสิมีหมูมาแย่ไปแปลกแม่ไอ้เสากูมาแล้ว
ตัวแม่มันเขากะเก็บถิ่มเอาแตะไข่มัน เศษใบไม้ใบหยังกะเอาถิ่มไป นี่ตรงนี้ ไปต่อค่ะไปต่อ เออ พี่น้องเลย ไข่มดแดงค่ะไข่มดแดง อ่าน้ำห้วยน้ำหนอง นี่ก็มีควาย ชื่อว่า น้องแวงน้องหลวงน้องแวง ชาวบ้านก็ หากินได้ตามธรรมชาติตอนกลางคืนก็ไต่กบไต่เขียดไต่จิ้งหรีด ตอนกลางวันก็หา ไข่มดแดงหาหน่อไม้ ตามวิถีอีสานค่ะนั่นพอแล้วห้างนึง ห้างใหญ่ป่ะนะหอม สัวแล้วสัวแล้ว ไม่มีไข่นะ
ไม่มีไข่
มดแดงก็จะมีห้างไข่ห้างบ่ไข่เนาะค่ะ โอ้ก็ไผ่เหลือง
ก็ต้องแห้งดอกเขียมันมาถึง มันกินยานข้อ
ส่วนหมาไข่มดแดงก็จะอยู่สูงเนาะ อยู่สูงกะ เอาบ่ถึง เพราะว่าไม่แฝเฮาบ่ยาว ตอนนี้หากินแบบ ของสูง <laughs> ไข่มดแดง โอ้ ไข่ใหญ่อยู่
ต้องอู้ดอกทุกคนบ่ใคร
บ่
มันเป็นฟ้า
มันเป็นไข่น้อย ไข่ไม่ใหญ่
ไข่น้อย
นี่รังนึงเนี่ย แต่รังไม่ใหญ่ นี่สองรังแต่รังไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ก็ไม่ใหญ่ แย่แย่แย่สั้นสั้นเขย่าเขย่า จ้วงจ้วง
บ่
ห้างเทิงเลย คือกันบ่ คันบ่ไข่กับบ่ไข่น้ำกัน
บ่ใครคือบ่ใครก็สน
โอ้
นี่อีคู่ขวาก็คมเหมือนกัน มันเคยใคร
มาหอมกับ อาเขียดนะคะ มือฉมัง เราเป็นมือสมัครเล่นเรามาด้วย <laughs> มือสมัครเล่น
โอ้ยคนบักเอี่ยวเนี่ย
เอาห่างห่างเอาห่างเฮ็ดใหม่เพิ่น
สวยงามค่ะสวยงามไข่มดแดง
สวยงามสวยงามอยู่หั่นล่ะ
ไกลๆ <laughs> ห้าเป็นผู้ถือกับครู
ตอนมาพุ่นติ มันเยมาทายหยังล่ะตอนบ่มีหยัง
<laughs> พุ่นในห้างหนึ่ง ห้างใน
มาทายหยังมันตอนนี้
นี่ล่ะ
เขาไป หอดกับตาอยู่ ตาเขาไปบ่หอดห้างมดแดง
มีอยู่ได้หรอคะมันใครอยู่ได้หรอน่ะ
ใช่อยู่มันกับตาเขาไปบ่ได้หอดมันเจอมัน เฮียถึงบ่เลย
มาดูผลงานสิคะ
ไม่ได้อะไรเลยค่ะ
<laughs> พังหน่อยนะคะหาไม่ค่ะหาไม่
ไม่ได้อะไรเลยค่ะมันหกเรือสิเทศสิเขียนก็รู้ไว้เดี๋ยว สามใครนึงเขียดเออ
กูนี่รู้ยากเด้เจ้าเขาแห่งเฮ็ดงาน นี่ เขาสิเดียดเด้
เออ ก็พอดีแล้วโถจังบ่ได้นั่น
มันแล้ว
ไปยังเหมือนบ่มีทางรอด
ยางมาทวงหามันมีเนาะ เบิดนั้นเมื่อ
อันนี้คือการแย่ไข่มดแดงนะคะ
โอ้เหี่ยวก็เลยตุกอืดอืด
อึ๊บ
เหี่ยถิ่มวัด
นั่นห้างหน่อยมีบ่ซ้ำนั่น
จะไป
นี่นี่นี่ก็หว่านี่ก็หว่านี่อย่าว่ายัดเข้าไปได้ใหญ่เติบไปเด้
ไปแง่ช่วง จะไปอันทายช่วงไม่แง่ได้ห้าตุ่มมุดลูกหันเลยนะ
<laughs> ห้างนี่ยังละห้างตอห้างเพิงอยู่บ่นั่น โอนต้นอยู่นั่น
ว่าจองถึงว่าจะใส่
โอ้
เตรียมตาอันยัด โอ้ยมันแง่ทิ่มหมดด้วยนี่
โอ้
แย่ทิมเนาะ
ร้ายแล้วได้ร้ายแล้วก็เลย
แย่ทิมเนาะ
แล้วว่าถือกตามันนี่
เอาเครื่องนึงบ่เอาเครื่องนึง เสี้ยนหอมนะคะเสี้ยนหอม เสี้ยนแย่ไข่มดแดง นี่นะหอม
ตากูหัน
ก็หวาน ผู้หนึ่งก็หาห้างไปทาผู้หนึ่งก็ สัว ผู้หนึ่งถือคุ อ้าวสัว เขย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมันปลงกับตา
สัน
เขากับตาดิ
ซิก งัด ใส่ความสามารถพิเศษด้วยการเขย่า
เนี่ยถึงเปิดปเหลือสักใครสิ
ดี
สัวสัวสัว เต็มตา อายะ
เอาพอละ
ใบไม้ใบเดียวเนาะเอาไปเฮียตัว ตาก็กิน
ของคน ยิบไข่นี่แหละ
ใครเนี่ย
ผลงานมาเนี่ย มา
ใบไม้เต็มนะ
เต็มตาอายะ
เป็นตาอันเนี้ยจะใบไม้อันเนี้ย
มาเอาแม่เครียด
เต็มตาอันเนี้ย
หลายอยู่
ตาอันเนี้ยผมจะใบไม้อันเนี้ย
หยาบหยาบ วันนี้เสนอเมนู ก้อยไข่มดแดง
ของอาหารชั้นสูงมื้อตะปุยาก นี่อยู่บ่เดี๋ยวนี้คือไปแย่เดี๋ยวนี้
เนี่ยมึงไปสั่นบ่ ถามใคร
โอ้
สามอีดีอีร้อย คันบ่
สามไข่
คันบ่เซียนบ่แง่บ่ได้เด้เพราะว่ามันมดแดง กัดเซียนเพิ่นมดแดงบ่กัดเพิ่นนั่น
กัดมาปล่อยที่ห้อง
มัน เอาง่ายๆว่ามันรู้จักกินกันแล้วมันบ่กัดนะ
ใจกินสมมา
<laughs> ซองเบิ่งค่ะ นั่นได้ห้างหนึ่งตะเปาะอยู่ทอกำปั่นนี่ซัวอยู่ว่าซ้ำนี่ อืมอยู่ใบเบาคักเบาแน่เลยหน่วยน้อยหน่อย <laughs> มะม่วง ม่วงบ่ายโบก พี่ มะม่วง เก็บมะม่วงน้ำทางครับเก็บมะม่วงน้ำปลาครับ อันนี้เป็นพื้นที่หลวงนะคะ ทุกคนสามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันได้นะคะ ตรงนี้ก็โกฟุตบอลเด็กนะคะ ตรงนั้นก็ไว้เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย มะพร้าวนี่ก็กินได้ มะม่วงก็กินได้ ยามนั้นจักหน่อยก็เฮ็ดออกเฮ็ดออกก็เก็บเฮ็ดอีกแล้วบัด น้อยนะมันหล่น ฟุตบอลใครเนี่ย เล่นแล้วไม่เก็บเนี่ย ปุ้ง
อืมเดี๋ยวแง่
นี่ห่างหนึ่งอยู่ตรงนี้ห่างหนึ่ง แต่ว่ามันจะมีประสบการณ์สามสิบปี <laughs> คุณ ฟาดบักม่วงมาน้ำทาง
ว่าผมมองหน่อยหอมดีดีได้เลย
เด้อ อ๋อ
ผลงานนะคะ โอ้
ก็หน่อยเด้
ว่ามันธรรมดา เกือบเต็มคุ เลยเครื่อง
โลกลัวคนนี้ ว่ามันอยู่ในกุมันหน่อยคือเด้
อ๋อ อ๋อลูกว่ะ
นี่แล้ว
วิธี หนีบเขาไปในงามขา แล้วก็เขย่า
ไม่ขาวมันแข็งเนาะ โอ้ยจะเนี่ย
โอ้ยบ่ถือดอกคันแย่ใดก็ได้เบิ่งแหนนไปฝุ่นบ่ละเออเออพ่อ้พ่อเขย่าโอ้หลายอย่าเอ้าโอ้แตกเบิด
โอ
เรียบร้อย
ไอ้บอกมันเป็นงัดไว้
งัด
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
ใส่แต่มันก็ใส่แต่แค่สามต้นนี่ล่ะ
เดี๋ยวไปดูผลงาน
มันบ่หันก็บ่ใส่
ได้ยุบหนึ่ง
สู้เอา
พูนเอาหน่วยหอมๆคนละ
นั่น ไปไปสู้เอาเต็มกระตาเด้อ
เออ ของแท้ของแท้
สู้เอา เต็มกระตาหวังกอกรถ
ที่แย่ไข่มดแดงแล้วมาแย่บักม่วง <laughs> สุกเต็มต้นพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ค่ะ โหดอ่ะ
คนบ่มีกินเพิ่นก็สิอยากอยู่เดะเนาะ
โอ้ยอยากแล้วเนาะผู้ใด บ่มีก็มาเอาเด้อค่ะเอา <laughs> หล่นสิหัวเด้อบ่เป็น
ช่วงแบบนี้แหละคิดฮอดบ้านโลดผู้ใดก็ได้
เออ ผู้ใดอยู่เมืองนอกเมืองหน้าสาวอุ่ยมื้อนั่นล่ะ ลูกไม่เขียดเด้ออยากว่าบักม่วงกลซ้อนพุ่นน่ะ เออ อยู่เกาหลีเกาหยังพุ่นน่ะ พี่นะหอมมาทางพี่ บ่พ่อหรอบ่ แต่ว่าขันปล่อยไว้มันก็โลนถิ่มซื่อๆได้อค่ะนี่ บ่เพราะว่า มัน มันหลายอีหลี
มีแล้วมันก็บ่อยาก
มันหลายอีหลีค่ะพี่ อันนี้มะม่วงอกหล่อง อันนี้มะม่วงแก้วนะเนี่ย ต้นนี้มะม่วงแก้ว อันนี้มะม่วงมัน อันนี้อกร่อง อันนั้นต้นตาล อันนั้นมะพร้าว อันนี้ผักขี้เหล็ก <laughs> มันหลายอีหลีคันเอาไว้ก็บ่มีผู้กินทิมซื่อๆเน่าซื่อๆเอ
ว่าที่ไป้
ย
ให้ไปไปยังไงกินก็อยากกินบักม่วง
เนี่ยเอ้อ
แต่บักม่วงอันอันเอียงก่อนม่วงอันเอาไปเอา
เออไปเอาหน่วยหน่อย
เราอยาก
แก่แม่สาวแล้วได้บานนี่ต้อยบักม่วงแล้วได้บาน <laughs>
เอาเสียว่ามีสาวต้อยบักม่วงเนาะ เขาตะเกียบตัว
เอากระตาคือบ่ถือเอาบัน
เดี๋ยวยังมันหนัก ลง
<laughs> คือสิหอบ <laughs> คือสิหอบได้บานนี่บักม่วง อ้าวพวกนึงเลือกอันนี้ท่า เบิ่ง ปุ่นอยู่ฟังทางปุ่นลงไปปุ่นลงไปหนองทางปุ่น เรื่องเออเหออยู่ อันนี้เขาเอิ้นบักม่วงอีหยังนี่ อ่าบักม่วงอีหยังนี่ นี่ บักล่องคือคืองามคักแท้
ม่วงมันนกร่องเด่น
มันบ่
ม่วงอันใด เอียงก็อันอัน
ว่าอยู่อกล่องดากมันบ่แหลมมัน นี่หน่อยนึงเดี๋ยวอุ้ย
ม่วงอันอันเรียกก็ไอ้
ม่วงซี่บ่
ม่วง อืมหอมยังก่อนแล้วเขาจะอื่น
หอมยัง หอมหวน บะม่วงหอมยัง ม่วงราชินี ม่วงยัง มันสวยมากอะแม่ค่ะ เมืองแก้มเพิ่น
มันสิกินได้เพราะแค่นั้นหรอกสวยมากเจ้า
สิแซ่บบ่
เกามันมักโลนมักเน่า เกามันมักเน่าบักม่วงอันนี้แต่มันสุกค่าต้น
จากที่ได้มานะคะ เราก็มาทาการแยก ตัวแยกไข่ แยกแม่เป่งนะคะ
การธรรมดามันก็
สัวมาใส่ผ้าเข่ากระดง ทำการเขย่าเขย่าเขย่าซิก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 
โอ้ย
ก็ที่อยู่ใต้กระด้งใหญ่ๆแล้วปัดเขาอู้ยจ้า
<laughs> ซิด แยก
เพราะว่าขันมาอยู่ท่มโมตุข่อยไปหาช่วงมันเพราะว่ามันบ่เหลือดอกทางไปน้ำข่อย
เออ
เพราะว่ามันได้เงินดี
แม่นอยู่
มือละสี่ห้าร้อยหกร้อยทั้งมือก็เป็นพัน ช่วงนี้มัน
สมัยก่อนหาขายได้เนาะเพราะว่ามันหลายสมัยมือนี่
ช่วงนี้มันบ่มีผู้ไป
โอ้ย ดูมือละบ่ห้าสิบบาท จำ
ไอ้แง่เนาะ คันว่าเพิ่นไปขายมันบ่โอ้
โอ้ย
ยสุดทุนเอาเงินบ่
ก็ดีก็สิได้หลายร้อยอยู่
แม่เป่ง
บ่มีกวางละเศร้าคือตะกี้เด้
มีตัว
บ่แล้ว ว่าเป็นห้าสิบบาทว่าเป็นร้อยไปโลดแล้ว
อืมเพิ่งเคยเห็นได้นี่วิธีการนี่ พออยู่ทางบ้านมีแต่เศร้าเศร้าตัวออกก็เนาะ
คือว่า
เศร้าเฮ็ดหยัง
บ่ได้ทราบอหย่าง
โอ
แบบนี้เนี่ยมันง่าย
้
ใหญ่เขาก็เก็บเปลือกมันออก
จบทีเดียวเด้นี่ บ่ได้ลำไรหลายเทื่อ
จบเลย ไม่รู้เรื่อง นี่
ลางหม่องเขาก็เอาแต่แป้งเนาะ
มันใส่แป้ง
แม่มันก็บ่นี่
อืม
มันทางสกลนครนครพนมของเฮาน่ะมันง่ายมัน
ทางเฮานี่มันง่าย
มันได้นั่น
ไปถ่ายตอนไปรับผมม่วงก็จะคนละ
บักม่วงกับไทยแล้วเนาะ
หลายเป็นละ
ลากจังเด็กของหลวง มีแต่
ของหลวงใส่ไปลักมา
ม่วงอยู่หนองเนาะ
อืมบ่บาป
ม่วงหลองนี่ม่วงหยัง
นั่น
อกหล่องทั้ง
เออ ผู้ใดล่ะสิกินมานี่
อกหล่องทั้งบ่อกหล่อง
อืมน่าเกลียดมากเลยบักม่วงอีหยังบุ
ม่วงหยังคือเป็นหยังม่วงแก้มแดง เฮ้ยหลองตรงนี้บ่
นี่ทางผีอกหลอง อันนี้บักม่วงอีหยังบุแก้มแดง ผู้ใดล่ะลักมา
ผู้ใดรักมากแต่ว่ามันกินก่อนเฮาผู้เฮารัก
นี่แนวนั่น
แย่อยู่
มันถูกจับก่อนเฮา
เออกูกินก้อนหมูแต่อีน้อง
มันเป็นอย่างดอกเป็น พี่น้องพยาบาลอยู่
ว่าได้หลายร้อยแล้วหอม
ว่า ว่าว่ามันสิว่าได้ฟันนั่นห้างมันสูงที่เนาะตุกเนาะสาวว่าถึงเนาะ ขึ้นไป
ฝีมือน่ะหอมแง่ผู้เดียวเลย เสี้ยนฉมังเลยนี่
ไปไหน
เข้าไปถือขวดน้ำ
เป็นมวนซื่อๆนั่นแหละ
โอ้แซ่บครับผมม่วงรัก
อืม
มันจมอยู่ว่ามึงบ่ทันกินบักม่วงอกหล่องอยู่ว่ามันต่อยไม่มึง
เอาพ่อยังไหมกับพ่อกินหมกม่วงหล่องปีนี้จะว่าเพิ่นจมอยากกินหมกม่วงหล่องก็หมกม่วงสามฤดูเพิ่นจมอยากกิน
อืม
พ่อยังไหมน่ะก็อยากกินหมกม่วงอันสามฤดูก็หมกม่วงหล่องเถามันจึงหอมเพิ่นว่ากินกับข้าวหวานๆเพิ่นจม
สามฤดูมันจังแซ่บแต่มันเละแล้วมันบ่
อืม เพิ่นจมเพิ่นอยากกินหมกม่วงหวานๆกับข้าวเพิ่นว่า อยู่พุ่นมันบ่มี
ต้องเลือกเป๊ะอยู่มันนี่เขาบ่ได้เลือกเป๊ะปานใดเด้
ทุกมึงจำต้นมาหรือบ่
อิหยัง
แต่มัน
มะม่วง
จำต้นไว้บ่เขาสิพางไปแย่
ใครน่ะ
มะแดงอ่ะ โอ้
โอ้ยไปเลาะหัวหนองนี่กูไปจำต้นมันเนี่ยก็ไปเลาะหัวหนอง
ไปอ้อมน้องแว้งนี่ <laughs> บ่ได้ไปไกลได้บ่กล้าไปย่างน้องให้หน้าเขาเจ้าตีนเป็นแผลอยู่
อืมรอบน้องแว่ง
ไปเอาหลวงเด้ของหลวงบ่ได้ไปเอาหน้าเพิ่นเด้
ย่างยาขายาบ่บ่มีเนาะ
มะม่วงกับหลวงแล้วบ่ได้ไปม่วงหน้าเพิ่นเด้อ
เวลาบ่ม่วงผู้ใดได้ที
บ่บาปเด้เออ
เอาม่วงหลวง
ไม่ได้รัก
แซวกันเล่นซื่อๆกินได้เบิดมีตั้งแต่ผู้บ่กินนั่นล่ะ
ได้ที
ผมว่าร่องหลวงห้างเลยนะไอ้คนเลย
โอ้ย
ผู้บ่กินน่ะ
โอ้
นี่เราคู่น้องแว้งนั่นนี่แม่นเบิดตัวน่ะ
ยอยู่กลางคู่น้องนั่น
คู่เนาะคู่กลางนั่น
คู่กลางนั่นแม่นเบิด
ไปมันไปมันไปแล้วมันมันมันเห็นต้นบักม่วงบ่มัน
เอามาตายบ่
โอ้ยกระต้น
โอ้ย
จักต้นอยู่หั่น
ตายต้น
บักม่วงนะ
บัก
บ่อ
สิอึดสิ
ม่วง
นั่นล่ะ
อยาก
มาสิอึด
ม่วงหลายกระดอก
อืมมีแต่มันหล่นให้ไก่รับประทานอยู่หั่น มีแต่ห้อยไก่กินน่ะอยู่หั่น
ผู้ใดเขาสิไปบ่ซ่าอยู่หั่น
แต่หน้าเขาเจ้าก็บ่อึดบ่อยากอยู่สิไปกินของหลวงเฮ็ดหยัง
อยู่ทางพุ่นก็หลายอยู่ได้ตู้บักม่วงแต่ว่า
มี มีแต่เฮาบ่มีกินจะไปกินของหลวงอยู่เด้อ
บอนอยู่ทางพุ่นก็หลายอยู่ได้บักม่วงแต่ว่าบ่กล้าไปเอาของเขาเจ้านะน้ำทงหน้าเขาเจ้าต้นนี้ก็ร้อนกองขี้ดินอยู่หันบ่กล้าไปเอาของเขาเจ้า
คนอื่นเขามีแบบม่วงเนาะ คนอื่นเขาเจ้าบ่กินเป็นเลยเฮียกิน
ผู้บ่มีน่ะอยากดิ
ของบ่มีกินไปตลาดครับ
ผู้บ่มีน่ะอยากผู้ผู้เขาเจ้ามีเขาเจ้าบ่อยากดอก
ตัวมีแต่ว่าเจ้าของหลวง
ก็ของหลวงอีดีตัวล่ะ
เอาหลวงอีดีเนาะอยู่คู่กลางแม่นเบิดเนาะ
ว่ากูเว้าเล่นตัวของหลวงอีดีตัวล่ะ
อากลากลุนทับดินอยู่
แซ่บหลาย อ
ของรักมันเสียบ
ี
โอ้สองร้อยตัวนี้
หาร้อยก็บ่ขาย
ฮะ อย่าว่าสองร้อยเด้อสองร้อยกู
เนาะน้าหอม
มียายเขียวแล้วขายห้าสิบบาทแอะแยะอยู่ตัว
กูบ่ขายสองร้อย
สองร้อยนี่ไฟนี่คืออยู่ ไฟเก็บนี่น้อม
จับ
ปลาใส่ไข่บ่ตก
พอใส่ไข่แล้วเมนู เมนูแซ่บ
แง่มาแดงเนี่ยยังมาทอดจะไข่อีกอยู่
อีหลีเด้
เอาก็ว่าดีๆตัวละก็ทอดได้ตัวละ
ก็แซ่บได้แหละ ทอดได้
ว่าคันกินดิบมันเป็นจังไดอาเขียดมันสิเป็นแบบ
ทอดได้อยู่
หยาๆปากแม่
นี่ไปก้อยดิบ
ตะกี้ก็กินแล้วก้อยดิบไม่เป็นอย่างดูมือกินบ่ได้
มันบ่เข้ากับน้ำกับ ปลา
บ่
ก้อยก้อยใส่เกลือใส่ข้าวคั่วใส่เห็ดห่อ เอาปลาใส่มันก็
กูว่าเกียงเส้นน้ำใหม่ไปแล้วแนวกูมัก
มาใหม่ก็มีอยู่เด้อล่ะ พริกแกง
แกงรสผู้ปลาบ่กิน
เขียนบ่กิน เขียนบ่อยาก
เยอะ
แกงกินเรื่อยอยู่กูก็ได้ อยากกูก็ได้หน่อไม้มาต้มไว้แล้วกูก็ไปย่างไปแย่งมดแดงหั่นแล้วให้ยางกูหั่นมาแกง
อยู่ป่าอย่างหอม
คือผู้ยอมแบบไม่สาวผู้เดียวมา
หอมอยู่ป่าอย่างมัน มีห้างบ่หอม
นี่อยู่เย่มันบ่หั่งบ่ใหญ่หั่งน้อยๆแน่ๆนั่นล่ะอมร่อมแอมแลม
เออ
มันหันพอได้แย่กินอยู่
เอ
แต่ว่าสิมองรออื่นมันก็หั่งมีอยู่นั่นล่ะข่อยบ่ได้ไปแย่เพราะยังไงเราบ่ค่อยไป
อย่านยาเขาเนาะ
บ่แม่นว่าย่านยา
ย่านหยังแต่ ย่านเพิ่นว่า
บ่ น้ำรอปลาทุกข่อยเคยไปแย่มาขายนั่นล่ะแล้วหันบ่ให้ข่อยไป
เออ เออ
แล้วย่าน แล้วย่านพวกมันยาพวกหยังนั่นน่ะพวก คนนั่นแล้วบ่ได้ว่ากูย่านผีดอกแล้วว่าข้อยฮู้อยู่ดอกว่าเจ้าบ่ย่านผีนั่นแล้วว่า บ่จักบ่ย่านคนบ่จักบ่หั่น <laughs> ละตุกมึงเอาไปใส่ตู้เย็นไว้เด้อคืนบ่ได้นั่น
อืม
ใส่ตู้เย็นไว้นั่น
ตัวไว้แล้วเนาะ
แต่ยังยังยัง
อืมใส่ยั่วๆเลยแหละ
ล้างดีๆหวานฟื้นฟื้นแล้ว
<laughs> เออเฟื่อนขึ้นเลื่อนเลย
นี่ค่ะ ผลงาน
คันเฮาไว้จังซี่เห็นบ่บ่เฟื่อนปานใดดอกแต่ว่าคันเฮาเข้าตู้เย็นไว้เฟื่อนดี
อยากบ่ค่ะ ผู้ใดอยากยกมือขึ้น
ยกก็สิเห็นน้องบ่ติ <laughs> ไปยกอยู่ทางพี่ข่อยสิเห็นบ่เจ้าสิเห็นข่อยบ่ติ
อืม สวยงามค่ะ
บ่บ่ได้ตากผ้าได้ซักผ้าเลย
มาอยู่บ้านน่ะตากยามใดก็จังตาก
อยู่หั่นแล้ว นอนบ้านแล้วพัดลมก็บ่มีกูตายก็กลางแลง
ไปยืมพัดลมข่อยติละไป
ซิมสด
ถ้าพ่อใหญ่ไหมสิมา
ข่อยให้ยืมอยู่คืนหนึ่ง แต่ว่าเลยไปหันเขาบ่ให้ยืม
ถ้าพ่อใหญ่ไหมสิมาหกทุ่มอืม
เลือก เลือกตัวแดงมันออก ก็จะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ละค่ะ เพื่อนๆที่บอกว่า โอ้ย คิดฮอด บ่เห็นลงคลิปเลย ขายขนมก็คือบ่ได้ขายดอกค่ะ ตลาดปิดช่วงนี้โควิด หาลงทงลงทานี่แหละค่ะ หากินตามวิถีอีสานบ้านนอก ก็จะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ ถ้าถูกใจฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ว่าคลิปต่อไปเฮาสิไปหาหยัง สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ